สวัสดีครับท่านผู้ชมเที่ยงเที่ยงมื้อนี้คุณตาวิถีไทย กะมาอัปเดต ต้น เสน่ห์จันทร์ขาวเนาะท่านผู้ชมเนาะมาเบิ่งมื้อนู้ว่า เสน่ห์จันทร์ขาวที่คุณตาวิถีไทยออเดอร์มานี่เออ มันเป็นของแท้ไหมลงมาพินิจพิจารณาดูเนาะท่านผู้ชมเนาะ ที่คุณตาวิถีไทยออเดอร์มานี่เขาบอกว่าเป็นเสน่ห์จันทร์ขาว อ่าสวยงามตอนน้อยๆก็สิเป็นแบบนี้แหละนี่สีเขียวๆยังบ่เด่นชัดปานใดเนาะแต่ลักษณะของก้านนี่ก็สิเริ่มขาวขึ้นขาวขึ้นนี่เออแต่ใบนี่เขียวอยู่แล้วแหละ เออแต่ก้านเนี่ยจะขาวขาวก็บ่แม่นทรงขาวสีขาวแต่เป็นขาวแบบขาวก้านต้นไม้นะท่านผู้ชมเออ ออเดอร์มาประมาณสิบต้นนะอันนี้ต้นใหญ่เอาต้นใหญ่ขึ้นมาโชว์ ต้นเล็กๆก็กำลังพลอมแพลมนี่กำลังสิขึ้นเห็นบ่นี่กำลังสิขึ้นอันนี้ก็ยังบ่ทันได้แตกตาขึ้นเนาะตัวนี้เนาะ เออ เดี๋ยวอันนี้เราก็ค่อยมาดูมาติดตามกันทีหลัง พูดถึงเสน่ห์จันทร์ขาวนี่ก็เป็นที่ต้องการของบรรดาคนที่รักต้นไม้มงคลเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าอย่าง เวลาที่เฮาเบิ่งในเน็ต ในยูทูบเบอร์ ที่มีคนรักต้นไม้โดยเฉพาะเสน่ห์จันทร์นี่เสน่ห์จันทร์ขาวจะเป็นลำดับต้นๆอ่าคู่เคียงบ่าเคียงไร เสน่ห์จันทร์บุษราคำเสน่ห์จันทร์ประกายดาวแบบนี้ <laughs> อันนี้คุณตาวิถีไทย ออเดอร์เสน่ห์จันทร์ประกายดาวมาที่เขาว่าสุดแพงนะแสนแพงกำลังบอกท่านได้ขึ้นนะยังบ่เห็นวี่แววเพิ่งออเดอร์มาประมาณเกือบสี่สัปดาห์นึงแล้วล่ะยังบ่ทันได้แตกหน่อแตกตาแต่อาจสิแตกอยู่ข้างล่างดินเนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้โผล่ขึ้นมาเหมือนตัวนี้ อันนี้ออเดอร์มานานแล้วนี่นี่นี่แตกใบแตกหยังมีใบคู่แล้วด้วยเนาะบางอันมีใบคู่อืม พูดถึงเสน่ห์จันทร์ขาวนี้ก็อันดับแรกเป็นต้นไม้มงคล ประการที่สองเป็นต้นไม้ฟอกอากาศเห็นไหมเวลาที่เราปลูกต้นไม้ใบหญ้านี่ เราก็สิได้ผลพลอยได้จากออกซิเจนซึ่งธรรมชาติจากต้นไม้นี่สิคลายออกมาเขาบอกว่าต้องใช้ เครื่องจับความร้อน เป็นอย่างเกาะอธิว่าจับดูว่ามันมีก๊าซอะไรบ้างนั่นนะอืม ต้นไม้ทุกชนิดบ่ว่าสิเป็นเสน่ห์จันทร์ขาว เสน่ห์จันทร์แดงเสน่ห์จันทร์เขียวเสน่ห์จันทร์โกเมนหรือต้นไม้อื่นๆก็ล้วนแล้วแต่เป็นต้นไม้คลายออกซิเจนเขาจึงเรียกว่าต้นไม้ฟอกอากาศเห็นบ่ ประการต่อมาเป็นต้นไม้แห่งการประดับสวยงามปลูกไว้อยู่ใส่กะสิสวยงามอยู่หั่น ต้นเสน่ห์จันทร์ขาวเนาะเออ และยังเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ เวลา อยู่ในกระสอบหิน ข้างหน้าประตูทางเข้า เวลาที่เอา อ่ามาปลูกไว้นี่เห็นบอก เวลาคนมาถามเบิ่งโอ้ทำไมสวยจังเลยนี่นี่เพราะว่ามันเป็น ใบที่มีคล้ายๆรูปหัวใจนี่พวกเสน่ห์จันทร์ต่างๆนี่เป็นคล้ายๆรูปหัวใจสวยงาม แล้วก็ อ่าเวลาที่เขาออกเป็นพุ่มนี่มันสีงามนะเป็นพุ่มมันจะสวยจะงามเห็นบ่นี่เออ <laughs> เป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ ครูเอามาให้นักเรียนได้วาดได้เขียนได้ระบายสี นิสิตนักศึกษาได้สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับต้นเสน่ห์จันทร์ขาวเนาะ และก็ เวลาที่มีกิจกรรมอะไรต่างๆนี่บริษัทห้างร้านบ้านพักโฮมสเตย์บ้านสวนรีสอร์ทอยากจะเอามาเป็นของชำร่วยให้กับลูกค้านี่ วันนี้ทางบ้านพักโฮมสเตย์ของเรามีต้นเสน่ห์จันทร์ขาวมอบให้กับท่านคนละหนึ่งต้นครับว่าซั่นปาทิโทบางคนว่าอยากได้มานานแล้วเสน่ห์จันทร์ขาวนี่เออ แม่นอีหลีบ่ไปเบิ่งหนูของแท้ไหมเสน่ห์จันทร์ขาวเออเอามาเบิ่งนำกัน โตขนาดนี้แล้วลองมาเบิ่งหนูว่าบางคนก็บอกว่าคุณตาวิถีไทยนี่แหละเสน่ห์จันทร์ขาวของแท้เพิ่นว่าเออภูมิใจได้เลย ท่านได้ของถูกตรงปกว่าซั่นอืมตอนได้เป็นโน่เป็น กิ่งเป็นหยังมานี่อาจสิยังมองบ่เห็นแต่เวลาที่เขาแตกกิ่งก้านสาขากิ่งใบขึ้นมานี่จังสิฮู้ว่า เป็นเสน่ห์จันทร์ขาวจันทร์เขียวเนาะท่านผู้ชม <laughs> เออเอา สำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเที่ยงวันนี้ก็คือเสน่ห์จันเขียวเออเสน่ห์เห็นว่าสิว่าจันเขียวเห็นมันเป็นจันเขียวเนาะท่านผู้ชม เสน่ห์จันขาว เขาเรียกว่าพัฒนาการตั้งแต่ซื้อมาเป็นเป็นเงาเนาะเป็นแง่งแล้วก็แตกตาน้อยๆหนึ่งเออ พัฒนาการของเสน่ห์ จันขาวครับท่านผู้ชม